Ja, das kann Thailand brauchen, Kreisverkehr.
Was ist das?
Kreisverkehr.
Ja, und nicht mehr lange.
Ja, keine.
Keine mehr Internet.
Ja, in Schweiz dann.
อันนี้สวนกุหลาบนะ ขายแต่กุหลาบอย่างเดียวเลยร้านนี้ ขายดอกไม้อย่างเดียวเลยร้านนี้ ร้านนี้แหละที่เคยมาสมัครทำจัดดอกไม้ แต่พอดีเงินเดือนถูกก็เลยไม่เอา จะถึงแล้วจะหมดเน็ตแล้ว ข้ามประเทศเขาก็ตัดเน็ตทันทีเลย นี่คือชายแดน swizzerland กับ Austria แค่เดินถนนข้ามก็ถึงกันแล้วแม่น้ำไรน์นะครับแม่น้ำของยุโรป นี่คือแม่น้ำไรน์โอ้เสียดายเนาะมัน
Bye bye Austria.
bye bye Austria yeah
Welcome Switzerland.
Yeah, welcome to Switzerland เข้าเขตสวิตแล้ว Ich hoffe Internet haben เนี่ย
Hm?
อันนี้คือตำรวจตม.ของสวิต ด่านตม.สวิตนี่เช้าๆก็จะยังไม่มีคนทำงาน เขาตื่นสายกันดิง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 ทางด่วนซูริกแล้ว โอเค